โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปปลูกกะหล่ำปลีนะครับ แต่ก่อนจะไปก็ต้องทากันแดดก่อนนะครับ ผมชอบใช้ราชีบอดี้ตัวนี้มาก มี เอส พี เอฟ สูง กันแดดได้ดี แถมไม่เหนียวด้วยครับ
บำรุงผิวเสร็จก็ไปทำงานนะครับ ระหว่างทางเจอผลไม้ก็เก็บกินนะครับทุกคน
ผลไม้ที่ผมกินอยู่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเสริมมีสาและตอนนี้เราก็มาถึงสวนกะหล่ำปลีแล้วนะครับ
มาถึงก็ลุยงานกันเลยนะครับ เวลาปลูกกะหล่ำเขาจะแบ่งหน้าที่กันหลายส่วนนะครับอย่างแรกเราจะต้องใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ
อย่าง
จากนั้นเราก็จะต้องใส่ต้นกล้านะครับ ซึ่งวันนี้เป็นหน้าที่ของผมเลยครับวันนี้ช่วยกันใส่ต้นกล้าสามคนนะครับ
ครับ
ก็คือผมแล้วก็น้องอีกสองคนครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นการปลูกกะหล่ำปลีครับเราก็จะทำหน้าที่แบบนี้ไปทั้งวันนะครับ
เรา
ทุกคน เขาบอกว่าเวลาเรามีความสุขระยะเวลาก็จะผ่านไปเร็วนะครับ
เช่นอย่างวันนี้นะครับ ตอนนี้ทำงานเสร็จก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับทุกคน
พอตกเย็นมาเราก็จะบำรุงผิวด้วยน้ำจู น้องจะช่วยให้ผิวกระจ่างใส ผิวนุ่มชุ่มชื้นบำรุงผิวง่ายๆแค่สองตัวนี้เลยนะครับ
บำ
ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดให้นะครับ